สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้รายการเกษตรง่ายๆสไตล์บ่าวข้าวปุ้นครับมื้อนี้ผมบ่าวข้าวปุ้นสิพาพี่น้องครับมาเฮ็ดแนว ให้อาหารให้น้ำเป็ดไก่ในครัวเรือนของพี่น้อง ด้วยราคาประหยัดแสนประหยัดครับพี่น้องที่สำคัญต้องเฮ็ดง่ายตามสไตล์บ่าวข้าวปุ้นน้ำครับ ไปเบิ่งอุปกรณ์กันว่ามีอย่างเนี้ยครับ ครับอุปกรณ์ที่ใส่ครับชิ้นแรกครับขวดน้ำอัดลมขนาด 1.5 ลิตรครับ ชิ้นที่2ครับพี่น้องขวดน้ำเปล่าครับขนาด5 ลิตรครับสายไฟนะครับเหลือไส้นะครับอันนี้ปอกนะครับปอกเพื่อที่สีไส้ลวดตัวนี้มัดนะครับ แล้วก็น็อตครับพี่น้องน็อตเหลือไส้ตัวนี้ผมเอามาจากเหล้าตากผ้านะครับที่หักพังแล้วนะครับเครื่องมือครับมีไขควงครับแล้วก็คีมครับพี่น้อง มีดครับหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็กรรไกรครับอุปกรณ์มีซ้ำนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนแล้วก็กรรมวิธีในการเฮ็ดเลยครับครับอันดับแรกครับเอาขวดน้ำอัดลมมาครับพี่น้อง ตัดเข้าไปเลยครับก้นขวดคือเก่าครับ ตรงที่เป็นบากๆนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ตัดได้เลยแล้วก็น้ำขวดน้ำนะครับขวด5 ลิตรครับตัดเข้ามองนี้ให้กันครับมองที่เป็นบากๆนี่นะครับอยู่นี่ ครับเรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นอย่างเขายังใส่ นะครับ ใส่ถาดตัวนี้ถาดห้องนี่ใหญ่นะครับเพราะว่า ถ้าใส่ถาดห้องน้อยเกินไปนะครับเวลาที่เป็ดไก่มากินนะครับเขาสิกินบ่สะดวกนะครับตัดเสร็จแล้วครับมาทำการเจาะครับ เจาะผมก็เจาะแบบง่ายๆครับใส่กรรไกรครับพี่น้อง แทงเข้าไปเลยนะครับแล้วก็หมุนครับ กะว่าให้น็อตเข้าได้นะครับพอดีครับ อย่าเจาะให้หลวมหลายนะครับถ้าเจาะหลวมหลายเกินไปก็สิเฮ็ดให้ น้ำหัวได้นะครับ น้ำตัวนี้มาคือกันครับนี่ ทำการเจาะคือกันครับ เจาะตรงใจกลางนะครับ ใส่กรรไกรที่เก่าเนี่ยแหละครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องนำน็อตมาครับนำน็อตมาก็ซุบเข้าไปนะครับในหูของ ขวดน้ำนะครับ ซุบเข้าไปเลยครับครับแล้วก็หมุนครับ ใส่น็อตตัวเมียนะครับใส่ หลังจากนั้นครับ ขันเข้าไปครับ เอาคีมตัวนี้ จับไว้ครับแล้วก็ขันเลย ขันให้แน่นครับ เพื่อบ่ให้น้ำรั่ว นำขวดที่เขาตัดแล้วครับ พี่น้องทำการเจาะนี่คือผม ตัวนี้ครับลวดนะครับเขาก็นำมาห้อยเข้านี่ครับ ห้อยใส่นี่เลยครับ พี่น้อง ครับ หลังจากที่ใส่ลวดเจาะหูใส่ลวดแล้วก็สิได้ลักษณะนี้ครับ หันขวดฝั่งนี้มาครับนี่ก็ทำการเจาะคือกันครับ เป็นหูลักษณะอย่างซี่ครับ นำตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาเฮ็ดไว้ที่แรกนะครับ มาแล้ว หมุนใส่ได้เลยครับ ครับนี่ก็สิได้เป็นลักษณะอย่างซี่ครับ ครับ นี่สำหรับไว้ให้อาหารเป็ดไก่นะครับ พี่น้อง ถ้าเขาต้องการที่สิเฮ็ดสำหรับให้น้ำไก่นะครับ ก็ควรที่สิเจาะหูเป็นลักษณะกลมๆคืออย่างที่ผมเจาะให้เบิ่งที่แรกนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปแขวนให้เบิ่งว่าน้องไก่สิมักซ้ำใดครับพี่น้อง ครับเป็นยังไงครับเฮ็ดง่ายกันบ่ครับสำหรับแนวให้อาหารเป็ดไก่ ในครัวเรือนของเฮาครับ หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องทั้งบ้านนะครับจังไหนก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมบ่าวข้าวปุ่นหน่อยเด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ